It's the motherfucking D-O-Double G.
กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนนะครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับพี่นัทแฮปปี้นะครับ มื้อนี้มีหยังมาให้แฮปปี้เฮาไปเบิ่งกันเลย นั่นก็คือน้องอะโลเวราโซปตัวนี้นะครับอะโลเวราโซปคือหยังครับอะโลเวราโซปคือหยังอะโลเวราโซปคือสบู่โซปที่ผลิตจากสมุนไพรออร์แกนิก 100%นะครับผลิตจากว่านหางจระเข้และใบบัวบกนะครับผมดีอย่างไรนั้น เรามาฟังสรรพคุณของเขากันเลย ดีอย่างไรสรรพคุณของเขาคือ รักษาสิวฝ้าจุดด่างดำและสิวเป็นหนองสิวอักเสบในหลายๆ สิวนะครับนั่นก็คืออะโลเวราโซปเอาอยู่นะครับผมทั้งนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้หน้าเราขาวกระจ่างใสนะครับ และที่สำคัญคือเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีนะครับ เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดี คนท้องก็ใช้ได้ครับผมทั้งนี้นะครับ ทั้งนี้ที่น่าตกใจกว่าสรรพคุณของเขา นั่นก็คือราคาครับ ราคาเขาไม่ได้ขายไปสร้างคอนโด ไม่ได้ขายไปซื้อรถหรูนะครับผมขายไปสร้างเถียงหน้านอนอยู่ทุ่งนาผมครับเท่านี้ หนึ่งก้อนครับผมราคา39 บาทพี่น้อง ถูกกว่านี้มีอีกบ่ดีดีซ้ำนี่นะ มีอีกบ่ครับ ดีขนาดนี้นะครับ ดีปานนี้นะครับผม39 บาท เป็นไปได้จังไดนะพี่น้อง ทั้งนี้นะครับมีโปรโมชั่นพร้อมทางเขามีโปรโมชั่นพร้อม ทางเขามีโปรโมชั่นพร้อมครับผม สามก้อนพี่น้อง100 บาท พี่น้องสามก้อน100 บาท เจ้าสิเอาหยังเอาเจ้าสิเอาหยังอีกทางนี้ส่งให้ฟรีพร้อมพี่น้องสิเอาหยังอีก เจ้าสิเอาหยังจากข่อยอีกเอาทางนี้ผมบอกแล้วผมให้ไปผมขายไปสร้างห้างหน้า ผมให้พี่น้องป้องปายสุขุสุคนได้ไปลองใส่กันเบิ่งว่ามันดีอีหลีบ่นะครับ ขายบ่เอาหยังเลยครับบ่เอารถบ่เอาบ้านครับ เอาเถียงหน้านอนอยู่ทุ่งนาครับผมมื้อนี้ครับผม สามก้อน100 บาทส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทางเลยครับเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจน้องอะโลเวราโซปตัวนี้นะครับผมก็ inbox ไปที่ Facebook พี่นัทแฮปปี้หรือว่าโบสีวรมได้เลยครับ ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนที่มาเบิ้งในวันนี้นะครับ ท่านผู้ใดเบิ้งผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ